สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา present เรื่อง AI ช่วยแปลภาษานะครับ QuillBot ใช้ง่ายสะดวกแล้วก็ฟีเจอร์แน่นครับผม QuillBot AI นะครับคือแพลตฟอร์มเขียนและแก้ไขข้อความนะครับด้วยปัญญาประดิษฐ์ที่ออกแบบมาเพื่อช่วยให้การเขียนเนี่ยง่ายขึ้น มีคุณภาพมากขึ้น แล้วก็ประหยัดเวลาครับ โดยจุดเด่นของ QuillBot เนี่ยก็คือการเขียนทวนความนะครับหรือว่า paraphrase ที่สามารถเปลี่ยนรูปแบบประโยคให้มีความหมายเหมือนเดิมนะครับ แต่ใช้คำหรือโครงสร้างที่แตกต่างออกไปทำให้เนื้อหาดูใหม่นะครับ ไม่ซ้ำกับต้นฉบับ นี่คือข้อดีและข้อจำกัดของ QuillBot AI นะครับ ในการเขียนทวนความเนี่ย ข้อดีก็คือมีหลายโหมดให้เลือก ควบคุมระดับการเปลี่ยนคำด้วย Word Flipper นะครับ และช่วยหลีกเลี่ยงการเขียนซ้ำซ้อน ส่วนข้อจำกัดเนี่ยเวอร์ชันฟรีนะครับ ใช้ได้แค่ ร้อยยี่สิบห้า คำต่อครั้ง และก็บางครั้งโครงสร้างภาษาไทยเนี่ยยังไม่เป็นธรรมชาติเหมือนภาษาอังกฤษครับผม ส่วนการตรวจเช็ค grammar นะครับ ข้อดีเนี่ยการตรวจ grammar และการสะกดอัตโนมัติ แล้วก็ใช้งานได้รวดเร็วครับผม ส่วนข้อจำกัดก็เหมือนก่อนหน้านี้เลยครับ ตรวจภาษาไทยได้ไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ต่อไปที่การสรุปเนื้อหานะครับ ข้อดีเนี่ยก็คือเลือกได้ทั้งแบบย่อหน้า หรือว่าเอาแค่ประโยคสำคัญครับ เหมาะสำหรับอ่านบทความยาวๆ ให้เข้าใจเร็วขึ้น ส่วนข้อจำกัดเนี่ยสรุปสั้นมากเกินไปในบางกรณีครับผม แล้วก็บางครั้งเนี่ยขาดบริบทที่สำคัญของเนื้อหาครับ ต่อไปเป็นการอ้างอิงครับ ข้อดีเนี่ยก็คือสร้างอ้างอิงได้โดยอัตโนมัติเลยครับ เพียงแค่ใส่ ยู อาร์ แอล เนี่ยก็จะได้ citation ทันทีครับผม ส่วนข้อจำกัดเนี่ยก็คือต้องตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยอาจมีความผิดพลาดเล็กน้อย ต่อไปเป็นการตรวจ plagiarism นะครับ ก็คือการตรวจว่าสิ่งที่เรานำมาเขียนเนี่ยเป็นการคัดลอกมาจากไหนหรือเปล่า ข้อดีเนี่ยก็คือตรวจจับการคัดลอกจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีประโยชน์สำหรับงานวิชาการหรือรายงานนะครับ แต่ข้อจำกัดเนี่ยก็คือมีให้ใช้เฉพาะแบบพรีเมียมนะครับผมก็คือต้องเสียตังค์ครับ ต่อไปจะเป็นรีวิวฟีเจอร์ต่างๆของ QuillBot AI นะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นตัวแรกนะครับ ก็คือตัว Paraphraser ครับ ก็คือการเรียงประโยคใหม่ ก็จะมีทั้ง Standard ที่เป็นปกติทำให้ดูมืออาชีพขึ้น สมมุติเราเป็นงานจาก AI Humanize ก็คือจะทำให้ดูธรรมชาติขึ้นเหมือนมนุษย์เขียนเองนะครับ Formal เนี่ยก็คือใช้ในงานแบบทางการ Academic ก็คือเพื่อการศึกษานะครับ Simple ก็ง่ายๆทั่วไป Creative เนี่ยเรียงประโยคใหม่ให้เป็นแบบสร้างสรรค์ Expand ก็คือเพิ่มรายละเอียดมากขึ้น Shorten ก็คือย่อย่อเนื้อหาลงนะครับ ต่อไปก็จะมี Grammar Checker ก็คือตัวเช็ค Grammar เราสามารถอัปโหลดได้เลย หรือว่าพิมพ์เอง หรือว่าจะ Copy วางจากที่อื่นก็ได้ครับผม ต่อไปเป็นตัว เอ ไอ Detector นะครับ ก็คือการตรวจว่าสิ่งที่เราเขียนเนี่ยเป็นการใช้ เอ ไอ เขียนหรือเปล่านะครับ ต่อไป Plagiarism Checker นะครับ ก็คือตรวจว่าสิ่งที่เรานำมาเขียนเนี่ยเป็นการ Copy มาจากที่อื่นหรือเปล่า แต่ใช้ได้เฉพาะพรีเมียมนะครับ แล้วก็สามารถตรวจได้โดยอัปโหลดไฟล์ได้เลย หรือว่าจะ Copy วางก็ได้ ต่อไป เอ ไอ Humanizer ครับ ก็คือสมมุติเราใช้การเขียนด้วย เอ ไอ แต่แรกเนี่ย เราก็มาปรับให้มันดูธรรมชาติมากขึ้น เหมือนมนุษย์เขียนด้วยตัวฟีเจอร์นี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เอ ไอ Chat ให้คุยได้ปกติเลยครับผม เหมือนตัว ChatGPT หรือ เอ ไอ Chat ทั่วไปครับ ตัวนี้ Summarizer ก็คืออย่างเช่นเรานำบทความยาวๆมา ตัวนี้ก็จะสรุปบทความให้เป็นใจความสำคัญของเนื้อหานั้นครับผม เอ่อตัวนี้ Translate ก็คือแปลภาษาทั่วไปครับ ส่วนตัว Citation Generator อย่างเช่นเรานำเราเขียนบทความแล้วแต่เรายังหาอ้างอิงไม่ได้ เราก็สามารถใส่คีย์เวิร์ด ยู อาร์ แอล ได้เลยครับ อย่างเช่นคีย์เวิร์ดว่า เอ ไอ แล้วเราก็กด cite ตัวนี้ก็จะเขียนเอ่ออ้างอิงต่างๆ เช่นหัวข้อแล้วก็เว็บ ทำให้การหาอ้างอิงเนี่ยง่ายขึ้นนะครับผม ส่วน QuillBot Flow นี่ก็คือเหมือนกับว่าเป็นหน้าต่าง Document ที่เราสามารถทำงานได้แบบยาวๆเลยครับ ต่อไปจะมาสรุปตัว QuillBot AI นะครับผม QuillBot AI เนี่ยคือเครื่องมือช่วยเขียนด้วยปัญญาประดิษฐ์ที่ได้รับความนิยมนะครับ โดยจุดเด่นเนี่ยคือการ paraphrase หรือการเขียนทวนความ ซึ่งช่วยปรับรูปประโยคให้แตกต่างออกไปนะครับผม เหมาะสำหรับงานเขียนเชิงวิชาการ บทความ งานวิจัย และคอนเทนต์ออนไลน์ต่างๆครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีฟีเจอร์เสริมที่ช่วยให้งานเขียนมีคุณภาพมากขึ้น และยังใช้งานได้ง่ายด้วยครับ รองรับทั้งบนเว็บไซต์และส่วนขยายของ Chrome หรือว่า Microsoft Edge ก็ได้ครับผม รวมถึงการเชื่อมต่อกับ Google Docs Microsoft Word จุดแข็งเนี่ยคือช่วยประหยัดเวลาและทำให้งานเขียนอ่านง่ายขึ้นครับ มีความหลากหลายมากขึ้น แต่ข้อจำกัดเล็กๆน้อยๆก็คือเวอร์ชันฟรีเนี่ยยังจำกัดจำนวนคำนะครับ และการทำงานกับภาษาไทยเนี่ยยังไม่สมบูรณ์เท่าภาษาอังกฤษครับผม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ